วันนี้ของเราก็คือ เอาหญ้าให้ควาย
เรานั่งตัว
หญ้าให้ควาย
โต๊ะโต๊ะ
เนื่องจากน้ำท่วม ควายต้องอยู่ในคอกค่ะ เพราะไม่มีที่เลี้ยง ที่ทุ่งนาก็มีแต่ข้าว
โต๊ะ
<laughs> เอาเสร็จแล้วเหรอ ไอ้มันกินเสร็จหมดยัง
ตัวนอน
หืม
นอน ตั้งกัน
หืม มันน่ารักไหมล่ะ
น่ารัก
มันน่ารักเลยเหรอ แต่ซื้อมาเอาหญ้าหญ้าอะไรมันกิน
เอาตาดังกินจ้า
โอ้ มันกินหญ้าเหรอ ควายกินหญ้าค่ะ
ที่ที่สองคนยังกินได้ยังกินได้เลย
โอ้ มันกินหญ้า
สองคนยังกินได้เลย
อ๋อเหรอ มีตัวอะไรบ้าง มีตัวลูกมันด้วยเหรอ
จะจะไปดูกัน
เข้าไปไหน เข้าไปดูกัน แต่ซื้อมาออกมาหรือยังทางนั้นน่ะ แต่ซื้อมาออกมาแล้ว เดินไปทางโน้นเดินไปโตเดินไปกับน้องไปไหมนะ ระวังระวังช้าๆไม่ต้องรีบ เออไป อืมอย่าไปใกล้เขามันนะ อยู่ไกลๆนะ มองไกลๆนะ เออ มองไกลๆแค่นั้นแหละพอพอพอโอเค
เต่าเหรอ
อืมใกล้เขาควายนะ
จะเต่าด้วย
อืมอืม มันกินหญ้าอยู่
อ๋อน้ำกินได้แล้ว
เออ นั่นแหละ ยืนตรงนั้นแหละ เออ มองตรงนั้นแหละ
ยืนอยู่ห่างๆ
อืม
อย่าไปยืนอยู่ใกล้
ง่ายเลย
เออมันมองหน้าเลยเหรอ ลังมันสั่งขี้มูกใส่นั่นน่ะ
ระวังกินหญ้าเลย
<laughs> มองหน้า
ไปใกล้มันเดี๋ยวมันโมโห เดี๋ยวมันจะหาว่าไปแย่งมันกิน
<laughs>
มันจะสูนนะ
ตักตรงรักษา
อ้ามะพร้าวค่ะ ต้นมะพร้าวค่ะ
นี่ก็จะยืดใจเหรอ
ค่ะ ลูกใหญ่ค่ะ
โอ้
อย่าไปใกล้มันนะ อย่าไปใกล้มันถอยออกมาอีก ตาถอยออกมาอีก
อย่าไปอยู่ใกล้ แม่มันเขายาวอ่ะ
นะไหมเขามันยาวนะ น่ากลัวนะ
โอ้มันยาวนะ
กินแล้วก็เธอ
น่ะนั่นไหมมามาเร็วๆเดินมาหาแม่ขยับมา อย่าไปดึง อย่าไปดึง เดี๋ยวมันจะกินเอง
ยังไม่กินเลย
อืม
อ๋อน้องกินโต๊ะด้วยเอ้ยมันจุ๊บจุ๊บ
มันหิว มันหิวข้าวไง มันหิวหญ้าอืม
โอ้โอ้ยังไม่กินเลย
นั่นแหละมันกำลังกินอยู่น่ะ
วันนี้นะ โอ้
โตอย่าไปใกล้ถอยออกมาอีกก่อน ได้ยินแม่บอกไหมเออโอเค อืม
อันกันนอน
อืม นั่งอยู่ตรงนั้นแหละเออ
สวยยังเกิด
ปาปามาทางนี้มาดูทางนี้ ออกมาดูทางนี้ เดินมาหาแม่เดินมา
ตอนนี้
โอเค โอเค อืม
ตอนนี้
อืม มา มาโตเดินออกมาดูกับน้องน่ะเห็นไหมน่ะ เห็นไหมน่ะ เห็นไหมน่ะ เห็นไหม <laughs> ไป พอแล้ว
ไหนหา
ไปไปไป
ติหา
หางเลยหาง ปวดมาตรงนี้ ย่า มาเดินมา
จะไม่ได้สีเสื้อหรอ
อืม อันนี้ย่าตะซึมตัดมาให้ควาย
อะไร หยัง
นี่แหละโรงสีข้าว
มันจะคาย
โรงสีข้าว
อาจารย์ก็ไกล
<laughs> ตากวาดข้าวอยู่
คุณบอกว่า สีเขามาทำความสะอาด
อืม ตาอย่าไปใกล้ตามัน ขี้ฝุ่นมาทางนี้
ใครออกไปยืนอยู่ทางโน้นแล้วไป
คง
หมอ
โรงสีข้าวหมู่บ้าน
งงสี
ไปดูยายตาดิยายตาทำอะไรไปดูดิไป มันไปดูยายตายายตาทำอะไรไปดูดิ ไปไหม
อาจารย์กันยังไง
ไปดูบ้านยายตาดิ มาตา
น้อง
ไม่เอาอะไร อันนั้นควายยายตาค่ะ
อ๋อ
หืมเห็นไหม ยืนอยู่ไกลๆดูไกลๆพอ <laughs> แล้วไม่ถอดรองเท้าเข้าไปบ้านยายนะ ต้นมะพร้าว เดี๋ยวเราจะหาดูมะพร้าว สอยมะพร้าวกินให้เด็กๆกิน มะขามค่ะมะขาม ไม่บ้านยายตา ลงสีกำลังสีข้าว ใส่ไข่โอมีปลาด้วย ใส่ใส่ที่ทุ่งนา ทุ่งนา ข้าวกำลังเหลือง แล้วก็ได้เกี่ยวข้าวแล้วค่ะ ประมาณสองอาทิตย์ก็ได้เกี่ยวข้าวแล้ว ใส่ หน่อยก็เหลืองสวย ไก่เจ็บขา <laughs> เป็ดขาหัก <laughs> เป็ดขาหักยังมีชีวิตอยู่อะ กะลูก ใครทำใครทำเป็ดขาหักล่ะ มันหักนานแล้วเหรอได้ป๊าป๊าซ่อมให้ใหม่